องค์การอนามัยโลกประจำภูมิภาคของยุโรปนั้นได้ประกาศให้ ยุโรปขณะนี้ เป็นศูนย์กลางการระบาดของโรคโควิด -19 ซะแล้วล่ะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Hilux Revo GR Sport ใหม่
ตอนนี้ตกใจกันในหน้าข่าวแน่นอนนะฮะแล้วก็มันก็มีผลกับประเทศไทยด้วยเพราะว่าเป็นภูมิภาคที่บ้านเรามีการอนุญาตให้ประเทศที่อยู่ในภูมิภาคเนี่ยเดินทางเข้าสู่ประเทศไทยโดยไม่ต้องกักตัว แม้ว่าจะต้องฉีดวัคซีนครบโดสและมีผลการแสดงการฉีดวัคซีนแล้วแล้วก็หาเชื้อด้วยแล้วก็ตามนะครับก็เพราะว่าองค์การอนามัยโลกประจำภูมิภาคของยุโรปนั้นได้ประกาศให้ ยุโรปขณะนี้ เป็นศูนย์กลางการระบาดของโรคโควิด -19 ซะแล้วล่ะครับ เมื่อคืนองค์การอนามัยโลกมีการแถลงเป็นการพบปะนะฮะหรือว่า press conference ประจำสัปดาห์ของเขาแล้วก็มีทั้งนายแพทย์ไมเคิลไรอันซึ่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการเหตุฉุกเฉินขององค์การอนามัยโลกรวมไปถึงนายแพทย์ฮันส์คลาชซึ่งเป็นหัวหน้าขององค์การอนามัยโลกประจำภูมิภาคยุโรปเนี่ยนะครับร่วมแถลง ประเด็นที่จับได้ชัดเจนที่สุดและดูจะกลายเป็นการพาดหัวข่าวในเช้าวันนี้ไม่ว่าจะเป็นสื่อดั้งเดิมหรือสื่อออนไลน์ก็คือว่ายุโรปกลายเป็นศูนย์กลางการระบาดของโรคโควิด -19 ปัจจุบันไปเป็นที่เรียบร้อย โดยเฉพาะนายแพทย์ฮันส์คลาวช์เนี่ยนะครับบอกเลยครับว่าขณะนี้ยุโรปนั้นได้เผชิญและกลายเป็นศูนย์กลางการระบาดของโรคโควิด -19 ครั้งใหม่เป็นที่เรียบร้อย ในส่วนของนายแพทย์ไมเคิลไรอันเนี่ยนะฮะเขาพูดว่าขณะนี้มันมีความกังวลเกิดขึ้นอย่างมากมายแล้ว กับสถานการณ์และภาวะของการระบาดโควิด -19 ในภูมิภาคของยุโรป ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยองค์การอนามัยโลกจับสัญญาณและข้อมูลมาโดยตลอด และมีความกังวลเกิดขึ้นในภูมิภาคของยุโรปตะวันออกมาเป็นพื้นที่แรกซึ่งก็เป็นไปตามคาดหมายว่าในที่สุดนั้นยุโรปตะวันออกจะมีจำนวนของผู้ติดเชื้อสะสมเกินกว่า 20 ล้านคนและมันก็เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่แล้วอย่างที่ผมได้เล่าสู่กันฟังไปแล้วทีนี้ความกังวลที่มีเพิ่มมากขึ้นตรงนี้มันกลายเป็นว่าตอนนี้นี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนการติดเชื้อและจำนวนการเสียชีวิตจะพุ่งสูงขึ้นในช่วงของฤดูหนาวที่เข้ามาจนกระทั่งคล่อมไปถึงในปีหน้า ขณะนี้เนี่ยนะครับเอาแค่เฉพาะทวีปยุโรปทั้งหมด มีจำนวนของผู้ติดเชื้อสะสมเกินกว่า 72 ล้านคนขึ้นไป สิ่งที่นายแพทย์ไมเคิลไรอันพูดถึงเรื่องนี้ก็คือความกังวลขององค์การอนามัยโลกไม่เพียงแค่ติดเชื้อรายวันจนเป็นศูนย์กลางการระบาด ของโลกไปแล้วคือทวีปยุโรปแต่เขาห่วงไปถึงว่าจำนวนของผู้เสียชีวิตโดยเฉพาะชาวยุโรปเนี่ยจะมีเพิ่มขึ้น ถึง 500,000 คนภายในกุมภาพันธ์ปี 2565 โอ้ฟังอย่างนี้นี่ก็แสดงว่าสถานการณ์ของการระบาดยุโรปนี่กลับมาน่ากลัวเหมือนกันนะฮะ ทีนี้ถามว่าจุดตรงนี้เนี่ยมันคืออะไรทำไมจึงเกิดความน่ากลัวและสาเหตุมาจากอะไรนะครับ องค์การอนามัยโลกบอกชัดเลยครับว่าตั้งแต่ตุลาคมจนกระทั่งขณะนี้เราอยู่ในพฤศจิกายนประมาณเข้าสู่สัปดาห์แรกของพฤศจิกายนนี่นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะเอาแค่เฉพาะ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาได้ก็คือวันที่ 4 พฤศจิกายนเนี่ยนะหลายประเทศในยุโรปเนี่ยตรวจพบการติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นแบบรายวันครั้งใหม่ ไม่น้อยเลย เช่นเยอรมนีติดเชื้อ 35,662 คน เนเธอร์แลนด์ 6,214 โครเอเชีย 6,310 3 ประเทศที่ผมพูดไปตัวเลขทั้งหมดนี้คือสูงสุดเป็นประวัติการณ์ทั้งนั้นนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเอาแค่เฉพาะ7วันผ่านมา คุณหมอไมเคิลไรอันบอกเลยฮะเฉพาะ7วันผ่านมาจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ในยุโรปเนี่ยสะสมเพิ่มขึ้นถึง 250,000 ราย เมื่อไปเทียบ7วันที่ผ่านมาของแต่ละภูมิภาคทั่วโลกปรากฏว่ายุโรปเนี่ยเร่งเร็วที่สุดมาอันดับหนึ่งต้นๆนอกจากนี้ยอดการเสียชีวิตสะสมในยุโรป7วันผ่านมา 3,600 กว่าคน โห แล้วจะไม่เป็นศูนย์กลางการระบาดของโลกใบนี้แห่งใหม่ได้ยังไงนะครับ สิ่งสำคัญต่อไปนี่นะฮะ ในแง่ของการเสียชีวิตซึ่งตอนนี้เราจะเห็นก็ว่ายอดการเสียชีวิตเนี่ยมันจะเป็นหนักที่สุดในรัสเซีย ซึ่งดูจากรัสเซียเนี่ยนะฮะ7วันที่ผ่านมานี่นะครับการเสียชีวิตของรัสเซียมียอดสะสมถึง 8,100 ราย อันดับที่2คือยูเครนยอดเสียชีวิตใน7วันผ่านมากว่า 3,800 ราย ต่อมาครับโรมาเนียมียอดการเสียชีวิตสะสมใน7วันผ่านมา 3,100 รายและท่านผู้ชมดูสิครับรัสเซียยูเครนโรมาเนียเนี่ยก็คือประเทศที่ตั้งอยู่ตรงยุโรปและค่อนไปทางตะวันออกณขณะนี้ก็จะเห็นได้ชัดว่าในยุโรปซีกตะวันตกจะเป็นกลุ่มประเทศที่มีการติดเชื้อเพิ่มขึ้นสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในขณะที่ยุโรปภาคตะวันออกจะเป็นประเทศที่มีทั้งติดเชื้อเพิ่มขึ้นสูงสุดและตายเพิ่มขึ้นสูงสุดเป็นประวัติการณ์ยุโรปตะวันออกดูจะหนักกว่าทางยุโรปตะวันตกแต่โดยสภาพรวมแย่พอๆกันนะฮะถามว่าอะไรเป็นสาเหตุ องค์การอนามัยโลกพูดชัดครับว่าอัตราการฉีดวัคซีนล่าช้ากว่าเป้าหมายและเป็นไปอย่างเชื่องช้าในหลายๆประเทศ หนึ่งในนั้นคือรัสเซียครับหนึ่งในนั้นก็คือเยอรมันด้วยนะฮะ ข้อมูลที่ผมได้มาทั้งหมดเนี่ยนะฮะ <clears throat> เราก็จะพบอย่างนี้ครับว่าอย่างเช่นการฉีดวัคซีนที่ล่าช้ากันเนี่ยนะฮะบางประเทศซึ่งเป็นประเทศเล็กก็อาจจะฉีดได้เร็วแต่นั่นก็หมายความว่าไม่ได้หมายความว่าจะป้องกันการติดเชื้อหรือการเสียชีวิตได้เลยยกตัวอย่างเช่นเยอรมนีทุกวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเล่ากันต่อไปนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับอัตราการฉีดวัคซีนทีนี้นอกเหนือจากการฉีดวัคซีนที่ล่าช้าเข้าไปแล้วเนี่ยนะฮะยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่องค์การอนามัยโลกตำหนิมากๆเลยก็คือว่ารัฐบาลหลายประเทศในยุโรปเนี่ย รีบใจร้อนเปิดประเทศเร็วเกินไป ทั้งที่ข้อจำกัดมาตรการสำคัญบางอย่างยังจำเป็นจะต้องมีบังคับใช้เพราะคุณฉีดวัคซีนช้าการเปิดประเทศโดยเร็วก็ท่านผู้ชมครับ winter หรือหน้าหนาวเนี่ยมันเป็นความจะบอกจริงแต่คนในยุโรปเองเขาก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะเวลามันหนาวหนาวเด่นจริงนะฮะมันเหมือนสมัยเมื่อก่อนซึ่งหนาวยังพออยู่ได้ยังไปนู่นไปนี่ไปนั่นแล้วก็บินมาเที่ยวทางฝั่งของเอเชียเพื่อหนีหนาวมาเจอร้อนอุ่นๆเนี่ยนะฮะ และการเปิดตรงนี้เองก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ทำให้ยุโรปเองก็เผชิญปัญหา2เรื่องซึ่งกลายเป็นสิ่งที่ตอนนี้ต้องพิจารณากันแล้วล่ะครับว่าสถานการณ์จากนี้ยุโรปจะลากยาวแค่ไหนกับการเป็นศูนย์กลางการระบาดแห่งใหม่ของโลกกับโรคโควิด -19 ที่เกิดขึ้นนะครับ